สวัสดีครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ จะพามาดู Isuzu D-MAX SLX นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ นะครับ สภาพสีภายนอกนะครับ สวยเลยนะครับ สภาพสีเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่นะครับ SLX ปี สองพันสี่ นะครับ นี่นะครับ สภาพ สีสันก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่นะครับ ใครซื้อไปใช้นี่คุ้มมากนะครับ นี่นะครับ สภาพสี นี่นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่ภายในนะครับ สะอาดเลยนะครับ เบาะหนังนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ สภาพห้องเครื่องหล่อๆเลยนะครับ เครื่อง สองพันห้า SLX นะครับ นี่นะครับคานหน้านะครับ หมุดก็ยังดำอยู่นะครับ นี่นะครับคานหน้า รถไม่มีชนหนักนะครับ นี่นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ราคาเราตั้งไว้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจรีบได้เลยนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคานี้ ภาษีก็ขาดปีหน้านะครับ หกเจ็ด นี่นะครับ ภาษีก็เต็มนะครับ นี่ครับ สภาพยาง ยางก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง รถของเราจอดที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ สวยนะครับคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตรงนี้ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับ มาเลยครับ ออกไฟแนนซ์ศูนย์บาทเลยครับ ใครสนใจจริงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ ในเพจก๊อบรถบ้านด้วยนะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจรีบทักได้เลยนะครับ